กินเลยโอ้ยตัวนี้ไซส์ดีครับ ปลาหมอไทยครับ อุ้ยโดนแล้วครับปลาหมอตัวแรก นี่ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ อุ้ยโดนแล้วครับปลาหมอตัวแรก นี่ กินแล้วหุย หลุด นี่มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวปลาหมอ กินเลยหุยตัวนี้ไซส์ดีครับ ปลาหมอไทยครับ ไปแล้ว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  วัดเลยปลาหมออีกหนึ่งตัว กินเลยครับ วัดไม่โดน เหยื่อที่ใช้เหมือนเดิมครับกุ้งทะเลสดเนี่ย กินแล้วนี่ปลาหมออีกหนึ่งตัว หมอไทยครับ กินแล้วโอ้ยตัวนี้ไซส์สวย นี่ ตัวนี้ไซส์ดีครับปลาหมอไทย ข้างทางครับ คลองข้างบ่อกุ้ง ติดริมถนน ไปแล้วครับ ไปแล้วโอ้โหหลุด หนักอยู่นะ ลองใหม่ ใส่อมไม่เข้าครับ กินแล้วไปทนวิ่งไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเลยเอาเลยนี่ใช้ดีครับ ปลาหมอไทยข้างทาง กินแล้ว กินแล้วครับนี่อีกหนึ่งตัวปลาหมอ กินเลยอ่ะ กินเลยหมออีกหนึ่งตัว โอ้ฟ้าร้อง กินแล้วครับ ทุนไปแล้วทุนไปแล้วใช้ดี ไหน น้ำตื้นนะฮะนี่ กินแล้วอีกหนึ่งตัวหมอครับหมอไทย โอ้ย ปลาอะไรเนี่ยโอ้ยปลาหมออีกหนึ่งตัว ลงมากินเลย กินอีกแล้วโอ้โหพันบัวลูกมันตัวเนี้ย ปล่อยครับ นี่ครับข้างทาง ดูครับ หลังเขาก็คือทะเลนะ ฟ้าร้องลืมๆเลยครับ ไม่ไกลๆฝนน่าจะตกนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาที่หลบฝนก่อน